สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
พี่ไม่เคย
Fc
รักษาความเองบูชาที่ทำ
ทุกท่านนะครับ ปริญญา
เอง
ถิ่นขามครับปริญญาฟ้าเปลี่ยนสีมื้อนี้
อย่ามีพี่แล้วโอ
พอพี่น้องเป็นวัน
้
วันเสาร์ครับขึ้นวันเสาร์ที่
หัวใจแค่นั้นเป็นเล่
ที่ห้าเนาะ
หัวใจแค่นั้นเป็นเล่ให้เก็บไปให้แน่ยักให้ไป
ครับวันเสาร์ที่ห้า พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แน่ให้ดอกแน่นอนยา
ครับ มื้อนี้
แต่ว่าน้อยดำแน่หัวใจดำแน่หา
ผมมี อ่า
เฮียลงหา
คำขอบคุณ
พี่ตั้งแต่บนจำไว้
ครับจะมาขอบคุณสำหรับพี่น้อง Fc
แน่เด้อ
ที่ให้กำลังใจทั้งช่อง YouTube ปริญญาถิ่นขามโดยดีเสมอมานะครับ มื้อนี้มาทำการแสดง เป็นดนตรีอิเล็กโทรนนะครับสองชิ้นอยู่ที่บ้านขามใหญ่
ขอให้เคยมานะผู้บ่าวเด้อ
ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวจังสิอัปเดต บนเวทีพี่น้องในเบื้องน้ำนะครับสำหรับมื้อนี้ต้องกราบขอบคุณพี่น้อง Fc ทุกท่าน ที่ ช่อง YouTube ครับช่อง YouTube ปริญญาถิ่นขามตอนนี้
ตอนที่น้ำ
เข้าเกณฑ์
คุณเชียร์ของพี่
ของการสร้างรายได้นะครับจากช่อง YouTube
จะนอน
ต่อไปนี้ก็ หวังว่าอาจจะมีรายได้จากทาง
ที่จะต้องตายแน่
YouTube นะครับ เป็นยูทูบเบอร์
นอน
ได้ เป็นกำลังใจ หรือว่าเป็นเป็นกำลังทรัพย์ก็ว่าได้เนาะนะครับที่พี่น้องให้การสนับสนุน
ถึงว่ายกที่แรกแหกที่
อ่าก็จะเอาไปใส่สอยในการเดินทาง
อาจารย์ดาวเด้อ
ไปเฮ็ดคลิป
ว่ายังยัง
ไปลองไปล่ำเอาเอาบรรยากาศ
ค่ะ
มาให้พี่น้องได้ม่วนซื่นกันทั้งช่อง YouTube เนาะพี่น้องที่ หลายๆท่านเป็นกำลังใจให้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อครับ มื้อนี้มาครับคุณ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ
ไหมทองเพชรพันแพงไหมทองรัตนบันครับนี่ครับมานำกัน
จากคุณพี่เสื้อขาวด้านหน้าเวทีกันแล้วกันค่ะ ให้บ้านร้อยบาทให้ได้กลับไปร้อยล้านและไอเด้อ เพื่อลาฟ้า
โอ้คือว่ามันลิงป่ะ
ได้มาเจอ
ส่วนอาจารย์ดาวครับตอนนี้กำลังเล่นดนตรี กำลังเล่นเล่นคนอยู่บนเวทีนะครับ
ลอยแล้วหัวใจน้อง
เป็นงานบุญกฐิน อยู่ทั้งบ้านขามใหญ่
ใจ
ครับขอบคุณพี่น้องเด้อครับพี่น้องทั้ง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลบ่ว่าที่เป็นทั้งต่างจังหวัด หลายๆหมองครับพี่น้อง Fc ทั้งเชียงใหม่คุณพี่ทั้งเชียงใหม่พี่น้อง Fc ทั้งเมืองเลยครับ อ่าซื้อผมอาจจะจำไม่ค่อยได้
น้ำตา
พี่น้องทั้งเมืองเลยกะ
เป็นหัว
เพิ่นโทรมาประสานมือมือว่านนี่นะนะครับ
หัว หลัง
ว่าอยากได้ทีมงานเข้าไป ร่วมฉลองความบุญทั้งเมืองเลยกำลังปรึกษากันอยู่และที่อีกสายหนึ่งครับจากทาง จังหวัดสระแก้วนะครับคุณพี่ทั้งจังหวัดสระแก้วเพิ่นก็ ประสานมาเมื่อวานนี้นะครับอยากได้ทีมงานสตาร์มิวสิกอาจารย์ดาวปริญญาพร้อมทั้งคุณไหมทอง ไปร่วม
ไม่ส่งกัน
ไอ สงกรานต์เนาะไอ้สงกรานต์นะครับ จำบ่ผิดอาจจะเป็นช่วงสงกรานต์ปีหน้านะครับเพิ่นว่าเดี๋ยวจะจองไว้ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับล่วงหน้าเลยครับว่า ว่าไอ้ ค่าค่ายบ่อั้นมาสั่นเออ ว่าแต่ถือใจว่าแต่เดินทางไปมาสั่นเดินทางฝากบอกพี่น้อง Fc นำเด้อครับทุกหม่องทุกบอนทุกจังหวัดนะครับ ทีมงานสตาร์มิวสิกอาจารย์ดาวปริญญาถิ่นขามเอานั่งไหมทองแล้วก็นักร้องในทีมงานนะครับสามารถเดินทางไปหาพี่หาน้องได้ทั่วประเทศนะครับเดินทางไปได้ทุกหม่องทุกบอนครับขอให้ พี่น้อง Fc มีค่าน้ำมันมาให้เนาะครับค่าน้ำมัน ทีมงานเฮาก็สิขับรถเปิ้นเปิ้นไปหาพี่น้องเลยนะครับไปขับกองพี่น้องพี่น้องอีกหนึ่งท่านที่ทักทายผมเข้ามาไว้ทั้ง ทั้งอ่าเป็นคอมเมนต์ทั้ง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 คลิปเนาะครับ ผมทิมเบอร์โทรไว้ให้แล้วเด้อครับ เดี๋ยวผมบอกผ่านคลิปนี้อีกนำนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ปริญญาฟ้าเปลี่ยนสีครับโทรมาคุยกัน ไปได้เบิดทุกหม่องครับพี่น้องมาแต่ มีค่าน้ำมัน <laughs> นี่มีโครงการจะไปเชียงใหม่นำอยู่ครับเชียงใหม่คุณพี่คุณพี่สุวรรณเนาะนะครับคุณพี่สุวรรณทั้งเชียงใหม่ขอบคุณ อ่ากำลังใจคุณพี่ทั้งเชียงใหม่ อ่าส่ง ส่งบักลำไยนาบักลำไยกับส่งบักลำไยมาให้ ปริญญากับทั้งอาจารย์ดาวแล้วก็ อะโวคาโดนะครับส่งมาให้ได้ชิมกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับคุณพี่สุวรรณทั้งบุญ แล้วก็ Fc ทั้งเมืองเลยทั้งภูกระดึง หลายหม่องบอนครับสาแก้ว หลายนะครับ กราบขอบคุณทุกหม่องทุกบอนเลย ให้มีความสุขหลายๆ ครับ ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกหม่องทุกบอน ครับผมผู้กากับปริญญา กับบ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้องนอกจาก เป็น เสียงร้องเสียงลำครับพี่น้องได้ ขับกล่อมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า ครับ ปีนี้ จะเฮ็ดซิงเกิลใหม่นะครับกับคุณ ไหมทอง รัตนวรรณไหมทองเพชรบ้านแพงนะครับตอนนี้กำลัง เขียนเพลงเขียนกลอนลำกันอยู่ ส่วนซิงเกิลเก่าที่มีไปของไหมของคุณไหมทองเนาะก็จะเป็น นาฮาน ประหารใจ ครับเป็นไหมทองเพชรบ้านแพง ส่วนของปริญญาถิ่นขามปริญญาฟ้าเปลี่ยนสีนี่ก็จะมี น้ำตาผัวน้อยนะครับและก็บุญพระเวียนขาดน้อง ซิงเกิลใหม่นะครับเดี๋ยวบ่โดน น่าจะประมาณช่วงต้นปี เดี๋ยวฝากพี่น้องเป็นผลงานก่อนลำเพิ่น พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเนี่ยกันแล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมเช่นเดิม ครับคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องไปซ้ำนี่เสียงอาจจะบ่ดังมาไหนเพราะว่าผมนั่งอยู่ข้างเวทีหมอลำตอนนี้นะครับนั่งอยู่ข้างเวทีดาว จานดาวสตาร์มิวสิคครับ ก็เพิ่งลงจากเวทีมา ครับเฮือนยังหน่อยอยู่ ผ่านไปแล้วหนึ่งยกนะครับ แล้วพอกันคลิปหมอลำต่อไปเนาะนะครับ ตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่น้อง
นี่มาให้
ทุกหมองบอลเป็นอย่างสูงนะครับพรใดอันประเสริฐพรใดอันล้ำเลิศเป็นของพี่ของน้อง Fc ทุกทุกท่านครับสบายดีสวัสดีครับ
เพื่อน